วันนี้พี่วรรณมีคิวแต่งหน้าทำผมนะคะ ผลิตภัณฑ์แบรนด์หนึ่งนะคะที่ Studio Bangna ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสตูดิโอแห่งนี้กันนะคะว่าเป็นไงบ้าง ก็จะเป็นตึกอย่างนี้ด้านล่างจะเป็นร้านกาแฟค่ะ เขายังไม่เปิดร้านนะคะ พี่วรรณก็ขึ้นมาที่ห้องแต่งตัวนะคะ อยู่ชั้น 3 ของตึกเลยค่ะ พนักงานที่นี่ค่อนข้างน่ารักเลยค่ะ เขาเห็นพี่วรรณมีสัมภาระค่อนข้างเยอะนะคะ นี่ก็ช่วยยกขึ้นมาถึงห้องแต่งตัวชั้น 3 นี้เลย เดี๋ยวพี่วรรณจะพาไปเดินดูรอบๆบริเวณชั้น 3 กันนะคะ ที่เขาจะใช้ถ่ายทำกัน ตอนนี้ทีมงานยังเดินทางมาไม่ถึงนะคะ ในนี้ก็จะเป็นห้องที่เขาจัดเตรียมแล้วก็ตกแต่งไว้ให้เช่านะคะสำหรับใครที่ต้องการมาถ่ายทำวิดีโอหรือว่าจะถ่ายภาพนิ่ง ก็จะมีมุมต่างๆให้ถ่ายกันเยอะเลย
A few moments later.
ตอนนี้พี่วรรณก็จะเตรียมอุปกรณ์เข้าของเครื่องใช้ที่จะต้องทำงานในวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะต้องแต่งหน้านางแบบมาถ่ายผลิตภัณฑ์สินค้าตัวนี้ทั้งหมด 4 ท่านนะคะ เดี๋ยวเริ่มทำงานกันเลยค่ะ และนี่ก็คือหนึ่งในผลงานการแต่งหน้าทำผมวันนี้ของพี่วรรณนะคะ แต่งออกมาตามที่เขาบรีฟไว้นะคะว่าต้องการประมาณไหน และนี่ก็คือการถ่ายทำหน้าเซตของแบรนด์นี้กันค่ะ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูเล็กๆน้อยๆนะคะ ใครสนใจอยากแต่งหน้าทำผมกับพี่วรรณก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ